สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลตลอดปี 2567 สำหรับปี 2567 นี้ มีดาวใหญ่ย้ายราศีหนึ่งดวงได้แก่ดาวพฤหัสในวันที่ 30 เมษายน โคจรจากราศีเมษภพปัตตนิย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภพมรณะ ซึ่งส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก เพราะการที่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริโคจรสถิตภพมรณะ ทำให้ความลำบากยุ่งยากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากศัตรูคู่แข่งหมดสิ้นไป ตลอดปี 2567 นี้ ดาวที่โคจรในจักรราศีมีทิศทางที่ดีให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทั้งด้านการเงิน การงาน โชคลาภ และด้านคู่ครองความรัก จะมีช่วงปลายปีที่ชะลอตัวลงบ้าง แต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีไปจนตลอดสิ้นปี ดาวที่โคจรในจักรราศีช่วงปี 2567 นี้ ตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลจะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตา รับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอังคาร ช่วงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคม ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพพันธุ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุด อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ตำแหน่งดาวจุลจักร ช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการร่วมลงทุนกับญาติพ่อแม่พี่น้อง หรือด้านการเงินที่มาในรูปแบบของด้านอสังหาริมทรัพย์ เช่นการซื้อมาขายไป ระยะเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนมีนาคม ด้านการเงินจัดอยู่ในขั้นดีอย่างต่อเนื่อง ช่วงกลางเดือนมีนาคม ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม ไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายน ดาวอังคารดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพปุตตะ ช่วงนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานด้านการหาเงินใหม่ๆ โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงิน ช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เหมาะแก่การลงทุนและเสี่ยงโชคในธุรกิจด้านการเงิน สรุปด้านการเงินช่วงต้นปี ระหว่างเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับด้านการเงินช่วงกลางปีเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงเดือนพฤษภาคม ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพอริ ช่วงนี้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริโคจรสถิตภพมรณะทำให้ภพอริไม่สามารถได้โทษด้านร้ายได้ ส่งผลดีให้ด้านการเงินเดือนนี้เป็นอย่างมาก ช่วงนี้ด้านการหาเงินและการลงทุนด้านธุรกิจการเงินในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจะดีอย่างมากๆ ธุรกิจด้านการหมุนเงินจะดำเนินไปอย่างราบรื่น ศัตรูคู่แข่งด้านการเงินจะกลับกลายมาเป็นมิตรทำให้มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่เสมอๆนับว่าเดือนพฤษภาคมด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับเดือนมิถุนายนตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนถึงวันที่ 13 กรกฎาคม ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีเมษสถิตภพปัตตนิมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเล็งลัคนาช่วงนี้ธุรกิจด้านการเงินต่างๆยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง เดือนนี้ถ้าได้ลงทุนร่วมกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม จะประสบผลสำเร็จด้านการเงินเป็นอย่างดีสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างสูง เดือนนี้จะมีกระแสเงินเข้ามาอย่างหลายรูปแบบ รายได้ด้านการเงินอาจจะสับสนวุ่นวายอยู่บ้างดังนั้นควรระมัดระวังควบคุมด้านการเงินให้ดีก็จะผ่านปัญหานี้ได้อย่างไม่ยากครับ สำหรับเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคมด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ วันที่ 13 กรกฎาคมถึงวันที่ 26 สิงหาคมดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพมรณะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพฤหัสเป็นคู่สมพลช่วงนี้จะโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่จากด้านมรดกพินัยกรรมและจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ ระยะนี้การลงทุนด้านธุรกิจการเงินควรร่วมลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคนทั้งนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นประเกษตรดังนั้นการลงทุนร่วมกับผู้อื่นจะเป็นการดีอย่างมากครับ สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีตุลช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับด้านการเงินช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะวันที่ 1 ถึงวันที่ 19 ตุลาคมดาวอังคารโคจรสถิตภพสุภะภพแห่งความเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองช่วงนี้ด้านการเงินจะเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากจะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดและมีผู้ใหญ่สนับสนุนด้านการเงินเป็นอย่างดี หลังวันที่ 19 ตุลาคมผ่านเดือนพฤศจิกายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพกัมมะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจ ระยะนี้ด้านการเงินจะชะลอตัวลง รายได้ด้านการเงินไม่คล่องแคล่วเหมือนเดือนที่ผ่านมา สภาวะด้านการเงินมีแนวโน้มที่จะตกต่ำลง แต่ก็ไม่มากนัก ยังทรงตัวอยู่ได้ไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีตุล ตลอดช่วงปลายปีนี้ ช่วงต้นเดือนกันยายนถึงกลางเดือนตุลาคม จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่หลังวันที่ 19 ตุลาคมไปจนตลอดสิ้นปี ด้านการเงินจัดอยู่ในขั้นที่ชะลอตัวลงครับ โดยภาพรวมช่วงต้นปีกลางปีและปลายปี ด้านการเงินจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวจันทร์ ระยะช่วงต้นปีตั้งแต่เดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน ระยะ4 เดือนนี้ ด้านการงานอยู่ในสภาวะที่ดี งานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจด้านการหมุนเงิน ด้านการค้าขาย การริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี อีกทั้งงานด้านการติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ และการคบหาสมาคมกับคนหมู่มาก จะสร้างผลประโยชน์ด้านการงานให้อยู่อย่างไม่ขาด ด้านการงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ หรือการไปทำงานยังต่างประเทศ จะส่งผลดีเป็นอย่างมาก การทำงานร่วมหุ้นลงทุนกับญาติพ่อแม่พี่น้อง การริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆ จะประสบผลสำเร็จ สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างมาก สำหรับช่วงที่ดีที่สุดของเดือนมีนาคม ช่วงที่ดีที่สุดของการลงทุน คือระหว่างวันที่ 17 มีนาคม ถึงวันที่ 23 มีนาคม ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีครับ สำหรับช่วงที่ไม่ดีเดือนมีนาคม คือระยะวันที่ 23 ถึงวันที่ 26 มีนาคม ช่วงนี้ควรระงับการลงทุน หรือการริเริ่มด้านการงานไว้ก่อนครับ สำหรับช่วงที่ดีที่สุดของเดือนเมษายน คือช่วงวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 19 เมษายน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดครับ สำหรับช่วงที่ไม่ดีเดือนเมษายน คือวันที่ 20 เมษายน ถึงวันที่ 23 เมษายน ช่วงนี้ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพวินาศ ควรหลีกเลี่ยงด้านการลงทุน หรือการริเริ่มด้านผลงานใหม่ๆ สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีตุลช่วงต้นปี โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ระยะช่วงกลางปีระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม การงานยังจัดอยู่ในขั้นดีอย่างต่อเนื่องและเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าขึ้นตามลำดับ โอกาสที่จะจับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงมักจะมีอยู่อย่างเสมอๆตลอด4 เดือนนี้ระยะกลางปีการงานยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงที่ดีที่สุดช่วงเดือนพฤษภาคมคือวันที่ 10 ถึงวันที่ 16 พฤษภาคม ช่วงที่ไม่ดีไม่ควรลงทุนหรือการริเริ่มการงานคือวันที่ 17 พฤษภาคมถึงวันที่ 20 พฤษภาคมทั้งนี้เพราะ 2-3 วันนี้ดาวจันทร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพวินาศ สำหรับช่วงที่ดีที่สุดเดือนมิถุนายนคือระหว่างวันที่ 6 มิถุนายนถึงวันที่ 12 มิถุนายน จะลงทุนด้านธุรกิจการงานหรือการริเริ่มการงานใช้ช่วงนี้ครับ สำหรับช่วงที่ไม่ดีเดือนมิถุนายนคือระหว่างวันที่ 13 มิถุนายนถึงวันที่ 16 มิถุนายน ช่วงนี้ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนหรือการริเริ่มการงาน สำหรับช่วงที่ดีที่สุดเดือนกรกฎาคมคือวันที่ 4 ถึงวันที่ 9 กรกฎาคมช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดของเดือนนี้ครับสำหรับช่วงที่ไม่ดีของเดือนกรกฎาคมคือช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 13 กรกฎาคมช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ดีควรหลีกเลี่ยงการลงทุนหรือริเริ่มด้านการงานสำหรับช่วงที่ดีที่สุดของเดือนสิงหาคมคือวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 สิงหาคม ใช้ช่วงนี้ลงทุนหรือเริ่มธุรกิจการงานครับ สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีตุลช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะวันที่ 1 เดือนกันยายนถึงวันที่ 19 เดือนตุลาคม ช่วงนี้ด้านการงานเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไม่ว่าจะลงทุนธุรกิจด้านใดมักจะประสบผลสำเร็จดังหวังอยู่เสมอๆทั้งนี้เพราะดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสุภะภพแห่งความเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าว ช่วงวันที่ 19 ตุลาคมผ่านเดือนพฤศจิกายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ด้านธุรกิจการงานยังทรงตัวอยู่อย่างต่อเนื่อง สำหรับธุรกิจด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินจะชะลอตัวลงและอยู่ในทิศทางที่มีแนวโน้มจะต่ำลงเพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจโคจรสถิตภพกัมมะส่งผลให้ด้านการงานพลอยมีปัญหาตามไปด้วยช่วง2 เดือนครึ่งปลายปีระยะวันที่ 19 ตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม การลงทุนด้านธุรกิจต่างๆจะชะลอตัวลง ยังไม่เหมาะแก่การลงทุนครับ สรุปด้านการงานช่วงปลายปีก็ยังจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควร สำหรับช่วงต้นปีกลางปีและช่วงปลายปีโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอังคาร ระยะช่วงต้นปีเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนดาวอังคารดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพสหัชชะภพพันธุและภพปุตตะ ระยะนี้ดาวอังคารดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพที่ดีมีตำแหน่งดาวที่ดีเป็นดาวมหาอุด และอยู่ร่วมเรือนคู่กับดาวที่ดีช่วงนี้จะได้ทำมาหากินร่วมกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามสร้างผลประโยชน์รายได้ด้านทรัพย์สินเงินทองและด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมีการริเริ่มร่วมกันสร้างผลงานด้านการเงินใหม่ๆสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างดี ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ดีด้านคู่ครองความรักครับถ้าได้พบเจอและแต่งงานจะเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทองและตำแหน่งหน้าที่ด้านการงาน ด้านความรักถึงจะต้องใช้ความพยายามในการที่จะได้มาอยู่บ้างแต่ก็จะประสบผลสำเร็จสมหวังในภายหลังสรุปด้านคู่ครองความรักช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนด้านคู่ครองความรักจะสดใสหวานชื่นและอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ระยะช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพอริภพปัตตนิและภพมรณะ ช่วงที่ดาวอังคารดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพอริ มีดาวพุธเจ้าเรือนวินาศอยู่ร่วมเรือนส่งผลให้ดาวแห่งคู่ครองความรักยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาด้านชีวิตรักอย่างต่อเนื่อง ช่วงวันที่ 2 มิถุนายนถึงวันที่ 13 มิถุนายน ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพปัตตนิ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร คนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักจะได้พบรักในช่วงนี้ครับ จะเป็นคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นมีความสุขและอุดมไปด้วยโภคทรัพย์ถ้าคนที่ได้พบเป็นคนถิ่นฐานเดียวกันจะดีอย่างมากๆระยะวันที่ 13 กรกฎาคมถึงวันที่ 26 สิงหาคม ดาวอังคารดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพมรณะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวประเกษตร ระยะนี้อยู่ห่างไกลกันไว้บ้างก็ดีครับเพราะดาวแห่งคู่ครองความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะดีคู่ครองคนรักอาจมีการเจ็บป่วยหรืออาจต้องเหินห่างจากกันอยู่บ้างช่วงนี้ควรรักษาอารมณ์ต่อกันไว้ให้ดีสำหรับเรื่องร้ายๆด้านคู่ครองความรักถ้ามีเกิดขึ้นความเสียหายมักจะตกแก่ผู้อื่นเพราะดาวแห่งคู่ครองความรักเป็นประเกษตรนับว่าดาวแห่งคู่ครองความรักยังให้ผลดีด้านการเป็นดาวราชาโชคอยู่บ้างครับ สำหรับคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ด้านความรักครับสรุปด้านคู่ครองความรักระยะกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมก็ยังจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควรครับ ระยะช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงนี้ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพสุภะและภพกัมมะ ระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่ 19 ตุลาคมดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพสุภะช่วงนี้ก็เป็นช่วงดีอีกช่วงหนึ่งนะครับสำหรับคนโสดถ้าได้พบรักและแต่งงานจะได้คู่ครองที่มีหลักฐานและฐานะดีเป็นคนใหญ่คนโตแต่งงานแล้วจะตั้งตัวได้มีทรัพย์สินเงินทองอุดมสมบูรณ์ทั้งสถานะความเป็นอยู่และตำแหน่งหน้าที่การงาน หลังวันที่ 19 ตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพกัมมะ ระยะนี้ด้านความรักอยู่ในทิศทางที่ไม่ค่อยจะดีครับเพราะดาวแห่งความรักมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิดระยะนี้จะต้องเหน็ดเหนื่อยและเครียดกับการทำงานหาเงินเป็นอย่างมากไม่ค่อยมีเวลาให้ด้านความรักมากนักทำให้ด้านความรักจืดจางลงไปกว่าเดิมคนโสดช่วงนี้ไม่มีเกณฑ์ที่ดีสำหรับด้านความรักครับ สรุปด้านคู่ครองความรักช่วงปลายปีระหว่างเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอาทิตย์ช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนระหว่างวันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 14 มีนาคมโคจรสถิตภพสหัชชะภพพันธุและภพอุตตะ ระยะนี้ดาวแห่งโชคลาภมีตำแหน่งดาวที่ดีเป็นทั้งดาวเทวีโชคและดาวจุลจักรดังนั้นโชคลาภใหญ่มักจะเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆโชคลาภที่มาจากมิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องและบุตรบริวารจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด โชคลาภด้านการงานมักมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่เสมอๆหลังวันที่ 14 มีนาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายนดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพอริและภพปัตตนิช่วงโคจรสถิตภพอริถึงอยู่ในภพที่ไม่ดีแต่ดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภก็มีตำแหน่งดาวที่ดีเป็นดาวอุจจาวิราชอีกทั้งภพอริก็มีดาวพุธเจ้าเรือนวินาศอยู่ร่วมเรือนทำให้ภพอริไม่สามารถให้โทษร้ายได้ดังนั้นด้านโชคลาภช่วงนี้ก็ยังมีอยู่อย่างไม่ขาด จะเป็นโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศและจะมีโชคลาภที่เกิดจากการติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์คบหาสมาคมในธุรกิจด้านต่างๆกับคนหมู่มากอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆก็จะกลับกลายมาเป็นมิตร ทำให้มักเกิดโชคลาภใหญ่อยู่อย่างเสมอๆสรุปด้านโชคลาภช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพปัตตนิและภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดและเป็นดาวอุจจาภิมุขซึ่งให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากช่วงนี้จะมีโชคลาภที่มาจากมิตรสหายคู่ครองคนรักและเพศตรงข้ามนำมาให้อยู่เสมอๆทั้งโชคลาภด้านชื่อเสียงเกียรติยศและผลงาน ระยะช่วงโคจรสถิตภพมรณะโชคลาภก็ยังมีอยู่อย่างไม่ขาดและจะมีโชคใหญ่ด้านมรดกพินัยกรรมอีกทั้งโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือจากต่างประเทศก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องช่วงหลังวันที่ 15 มิถุนายนไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะ ระยะนี้ด้านโชคลาภจะดีอย่างมากๆเพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและดาวมหาจักร ระยะนี้จะมีโชคลาภทั้งด้านการเงินและด้านการงานเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดส่งผลให้ด้านการเงินและด้านการงานที่อยู่ในสภาวะและทิศทางที่มีแนวโน้มที่จะตกต่ำลงดีขึ้นและทรงตัวอยู่ได้ สำหรับด้านโชคลาภใหญ่จะมีในช่วงนี้ครับสรุปด้านโชคลาภช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ระยะช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพลาภะภพวินาศภพตนุและภพกดุมภะ ด้านโชคลาภช่วงนี้จะดีอย่างมากๆครับช่วงที่ดาวอาทิตย์โคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรช่วงนี้จะมีโชคลาภเกิดขึ้นอยู่อย่างไม่ขาดเป็นโชคลาภใหญ่ทั้งด้านการเงินการงานและเกียรติยศชื่อเสียงช่วงที่ดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพวินาศอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรทำให้โชคลาภก็ยังส่งผลดีแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากสรุปด้านโชคลาภช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากๆครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ